สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการหมุนวงล้อเสี่ยงทายสำหรับสายเสี่ยงโชคโดยเฉพาะนะของวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับวันที่ 1 เนี่ยนะเรียกว่าครึ่งปีแล้ว
ค่ะ
นะครึ่งปีเรียบร้อยแล้วนะใครยังไม่มีโชคมีลาภก็ต้องทำบุญเยอะๆหน่อย
ต้องมาเช็คสำรวจตัวเองแล้วเอ๊ะคนอื่นเขาถูกกันเป็นร้อยล้าน10 ล้าน20 ล้านทำไมเราไม่เข้าสักบาทเลยนะคะ
อ้าวต่อไปนี้ก็ใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคอยากมีโชคลาภนะก็มาดูรายการนะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ
ค่ะ
รายการโชคลาภมีถึง3รายการเลยหนึ่งก็คือวิเคราะห์ดวงดาวคือนะจะวิเคราะห์ให้ว่าแต่ละลัคนามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มีเลขนำทางยังไงมีเลขสรุปให้ด้วยอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วไปดูรายการที่2คือวงล้อเสี่ยงทายจะเอาเลขที่อาจารย์ชอบพี่หน่อยชอบ
ค่ะ
นะเอามาตั้งเอาไว้แล้วก็มาหมุนวงล้อกัน
ค่ะ
นะออกมาเป็นเลขแล้วถูกใจอันไหนชอบตัวไหนมันอยู่ใกล้กันก็ซื้อตามนั้น
ค่ะ
อันนี้เกิดเศรษฐีเพียบเลยนะเนี่ยนะเรียกว่ารายการโชคลาภของเรานี่ถ้าลงช้านี่มีแฟนๆรายการติดตามทวงถาม
แล้วก็รายการของเรานะคะอาจารย์ไม่ใช่ว่าออกเฉพาะวันที่1กับวันที่16นะคะแล้วก็ไม่ใช่ที่เดียวด้วยนะคะ
เมื่อไหร่จะลง มันใช้ได้ตลอดทั้งเดือนไง
มันใช้ได้ทั้งเดือนนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกสำนักด้วย
จะบินต่างประเทศจะอะไรตามสะดวก
ได้หมดเลยนะคะ3ตัวหน้า3ตัวล่างได้หมดเลยนะคะเป็นของรัฐบาล
เอารายการที่3นะครับเรียกว่าโชคใหญ่เงินทับตัว
ค่ะ ค่ะ
นะตรงนี้ถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้นะก็จัดเต็มได้เลยนะอย่างนี้แหละคือรายการเกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็ยังมีปฏิทินฤกษ์มงคล ที่ติดตามกันตลอด
อันนี้พิเศษนะคะ
เข้าแบบรางวัลที่1 6ตัวเลยนะแต่แค่สลับกันสลับข้าง
มีตลอดทั้งปีเลย ค่ะตลอดปีเลยก็สามารถเช็คได้เช็คทั้งฤกษ์มงคลออกรถใครจะเปิดกิจการใครจะมั่นหมายใครจะขึ้นบ้านใหม่ได้หมดเลยนะคะเนาะ
เนี่ยมีฤกษ์ให้ด้วยนะอันนี้แจกฟรีอยู่แล้ว
ใช่แจกฟรีเข้าไปดูในมันจะมีคลิปนะคะแล้วก็ใต้คลิปตรงแสดงความคิดเห็นเพราะว่าทีมงาน
ใต้คลิปทุกคลิปนี่แหละมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
ค่ะ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะ คราวนี้ในรายการนี้เนี่ยนะก็จะเลือกเลขในดวงใจออกมา
ค่ะ
ของอาจารย์ของพี่หน่อยนะอาจารย์เลือกได้2เลขใช่ไหม
ค่ะ
เลขแรกก่อนเลยอาจารย์จะเลือกเลข8
เลข8นะคะ
เหตุผลก็คือมันไม่ได้มีมานานแล้ว
8เนี่ย
เลยอยากได้เลข8
ถ้าดูสถิติแล้วไม่ค่อยออกบ้างแต่ว่าไม่เด่น
แต่รอบนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันจะมี
ว่า มันจะอยู่ข้างหน้าไม่อยู่กลางไม่อยู่ท้ายใช่ไหม
เอาเลขที่2นะที่ชอบคือ
ค่ะ
เลข 4เป็นดาวประจำตัวของลัคนากันและเมถุน
ค่ะเลข4 ค่ะ
เห็นว่ากันและเมถุนเขาดวงดีแล้วก็เลยเอาเลข4แล้วกัน ชอบ
หน่อยขอเป็นเลข6เพราะว่า6มันสามารถพลิกเป็นเลข9ได้
เลข6เป็นราชาโชค เด็ด
6กับ9ตัวเดียวกันมาตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยก็ยังยึดอยู่ที่6อยู่เหมือนเดิม
จัดไป โอ้โห846 864ใช้ได้อะเนี่ย
ใช่8 4 6 8 6 4นะคะเนี่ยคือ
โดดเด่น
อันนี้คือช่องแรกเนี่ยให้พิธีกรเป็นคนเลือกก่อน
เลือกแล้ว
ส่วนอีก 6 ตัวเราจะหมุนนะคะ
1 ชุด หมุนวงล้อ
ซึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์หมุนทั้งหมด4ตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ในช่องนี้นะคะ
4 ครั้งเลยนะ อ้าวตั้งจิตตั้งใจกันดีๆนะทุกคน
ช่องแรกก็จะใช้เป็น8 4 6นะคะ ช่องต่อไปก็จะเป็นเลขจาก
เลข
วิเคราะห์ดวงดาว
9 โอ้โห ซ้ำเลยเนี่ย 9กับ 6
เลข 9 นะคะ 9 6ตัวเดียวกันไม่ได้อาจจะเป็น6 9 6
เอาต่อไปนะ ครั้งที่2นะ
ค่ะ เราจะใช้โ
เลข5โอ้โห
ปรแกรมพิเศษนะคะ
ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับแล้วในตำรานี้จะมี QR code ให้สแกนนะเราเรียนที่บ้านสแกนมาดูวิดีโอมีข้อธรรมต่างๆที่อาจารย์สอนอยู่ในตำรานะครับให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับโดยเนื้อหาสำคัญในเล่มนี้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่1เนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อธรรมสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับให้เราเข้าใจทฤษฎีเนื้อหาข้อธรรมด้วยนะเมื่อเข้าใจแล้วนะสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกทางส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของการปฏิบัติจะบอกทีละขั้นตอนบอกรายละเอียดพร้อมคลิปวิดีโอโดยให้สแกน QR code ไปดูมีอาจารย์สอนนะครับเปรียบเสมือนอาจารย์สอนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เลยนะครับส่วนที่3เนี่ยเรียกว่าเป็นการสอบอารมณ์นะสอบอารมณ์การปฏิบัติต่างๆจะมีกลุ่มให้เข้ามาพูดคุยกันนะครับรวมไปถึงมาสนทนาใน Live สดได้มาสอบอารมณ์กันทุกสัปดาห์เลยซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวทางที่เรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะใครที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตนเองไม่สะดวกเดินทางอาจารย์ก็แนะนำให้สั่งตำรานี้ไปเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับอ้าวของอาจารย์เหลืออีก2รอบนะเป็นเลขพิเศษอีก2รอบตั้งจิตกันดีๆขอให้ถูก
ค่ะ เป็นช่องที่3นะคะ จะเป็นเลขอะไรเลข9อีกไหม
0
ค่ะเลข0นะคะ อ่ะ0ก็มาเหมือนคล้ายๆ1แหละ0 กับ1 อ่ะ
แต่ไม่รู้เป็นไรอาจารย์จะไม่ค่อยชอบเลข0เลย
มาตลอดเลยในสิ่งที่อาจารย์ไม่ชอบนะคะ
<laughs> เอาต่อไปนะ
สุดท้ายนะคะของอาจารย์
เลข3
เลข3งวดที่แล้วนะ
เอาไป
903กับ99นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบนี้นะเลขมันจะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวมาดูว่าตัวเลขเนี่ยแต่ละตัวเลขมันจะซ้ำไหมมันจะอะไรไหมวันพฤหัสด้วยคิดว่าคงไม่เบิ้ลอ่ะ
เหรอวันพฤหัสไม่เบิ้ลใช่ไหม
แต่5คงมานะคะ
เหรอ
ของพี่หน่อยอีก2ช่องนะคะ
ตั้งจิตกันดีๆปึ๊บโอ้โห
เลข1นะคะ
โอ้
ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวรอเคลียร์ก่อน
โห เคลียร์
เลขอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเรากดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่ามีตัวไหนบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับให้ดูด้วยว่าเอ๊ะลัคนาไหนควรซื้ออย่างไรนะคะเลขสุดท้ายมาลุ้นกัน
อืม อืมอืม อืม
สุดท้ายจะเป็น0ถึง9นะคะเป็นช่องที่ 3 เลข2นะคะเสร็จแล้ว
เลข 2 อืม
อันนี้เราขอยึดเป็นแบบแนวนอนกับแนวตั้งนะคะเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆกันถูกต้องเพราะว่าคนก็คือคนที่มาดูจะงงมากเอ้ยทำไมเลขอาจารย์เยอะอย่างนี้
อืมอืม อืม
จะจับตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวทีมงานจับให้เลยพิธีกรจับให้เรียบร้อยแล้วนะคะเอาแนวตั้งก่อนแล้วกัน846นะคะ951นะคะแล้วก็032นะคะต่อไปแนวนอน
อืม อืม อืม
นะคะ890 453 612นะคะเลขนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะสามารถใช้ได้ทั้ง วันที่
ตลอดทั้งเดือน
ทั้งเดือนได้หรือ
เลขหน้าเลขหลังได้หมด
ได้หมดเลย3ตัวหน้า3ตัวล่างจะเป็นรางวัลที่1จะเป็นออมสินจะเป็นอะไรได้หมดเลยเข้าหมดจริงๆ
เพ ราะมัน เป็นตัวเลขที่ส่งกำลังอยู่
ถูกแล้วในของเดือนวันที่1มิถุนายนถ้าเราเล่นวันที่1มิถุนายนคืออะไรก็ได้สามารถนำเลขทั้งหมดนี้ไปใช้ได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวมันต่อไปจบแล้วเดี๋ยวมาดูว่า12ลัคนา
ซื้อยังไง
ซื้ออย่างไงซื้อกับใครบ้างเหมือนเดิมเราดูแบบลัคนาที่ไม่ใช่ราศีฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ยังไม่ได้ผูกลัคนาสามารถผูกลัคนาเพื่อที่จะมาดูได้นะคะ
อืม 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 อ้าวเมษนะครับลัคนาเมษเนี่ย ลูกหลานในบ้านหรือที่ทำงาน
ค่ะ
ให้หยิบให้จัดเลขเป็นชุดๆแล้วให้เขาหยิบให้เขาเลือกอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วไปซื้อกับผู้ชาย
ผู้ชายเท่านั้นนะคะรอบนี้
อายุน้อยกว่าตัวเรา
ใช่แล้ว
เอางี้นะอายุน้อยกว่าตัวเรานะ พฤษภนะให้ทำอย่างนี้ ซื้อตามเพื่อนที่ถูกบ่อยๆในที่ทำงาน
อืม
เนี่ยในที่ทำงานนี่เล่นหวยกันเยอะเสี่ยงโชคกันเยอะ
อืม
เราก็ ส่งคลิปให้เพื่อนดูเพื่อนดูสรุปหน่อยเพื่อนจะซื้อเลขอะไรเราเอาด้วยแบ่งกันหารกัน
อืม
นะแล้วก็เวลาซื้อกับเพศชายเช่นกันนะครับจะทำให้เกิดโชคลาภนะ อ้าว คราวนี้เมถุน
ค่ะ
นะ เมถุนเนี่ยนะเรียกว่า โชคใหญ่เลย
ฉะนั้นเนี่ย เรามาดู ถ้าใครมีเพื่อนเป็นเมถุนนะซื้อตามเขาได้ไหม
ได้
เขาเรียกว่าช่วงเกาะดวง
แอบดูเลขเขา ลูกหลานที่บ้าน
ง่ายๆเลย
มาดูรายการ เลือกเลขหยิบเลข
เขียนตัวเลขให้เลยก็ได้
เลี้ยงหมาเป็นลูกเลี้ยงนกเป็นลูกให้เขาคาบเลข
ไหนๆก็อาลูกค่ากับข้าวค่าอาหารเม็ดอะไรอย่างนี้นะ
นะ แล้วเวลาไปซื้อ หาเลยร้านไหนเป็นเด็ก ลูกเจ้าของร้าน
ออนไลน์ถ้าออนไลน์ไม่รู้
ชายหรือหญิงก็ได้
ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สุ่มมาแล้วงานเนี้ย
<laughs> ออนไลน์
นะ
ออนไลน์เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ออนไลน์ไม่รู้ว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วจะดูยังไงออนไลน์ก็เดาเอาแล้วนะคะรอบนี้
เอา กรกฎเนี่ยนะเรียกว่าให้ทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
หรือไปทำบุญกับสงฆ์อาพาธไปทำบุญกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วย
ค่ะ
อย่างนี้นะแล้วอธิษฐานจิตตั้งจิตเลย ขอให้ถูกขอให้มีโชคมีลาภผสมเลขออกมานะ ซื้อกับเด็กหญิง
อันนะน้องผู้หญิง
น้องผู้หญิงต่อไปนะสิงห์นะ
ค่ะ
ให้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้เสร็จแล้วนะขอโชคขอลาภแล้วก็ไปหาซื้อกับเพศชาย
เนี่ย กันเอ้ยไม่ใช่กรกฎกับสิงห์เนี่ยจับมือกันไปซื้อได้เลย
วิธีการนะสิงห์ก็เอางี้ก็ได้นะเอาเลขสรุปของรายการเรานะมี6ตัวฮะ
อืม
ไอกระป๋องเซียมซีเขาหยิบเฉพาะเลขนี้และเขย่าออกมาเลย
อืม
เหมือนจับเลขให้เลยอะไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จับเลขให้
ค่ะ เดี๋ยวนี้ธูปเป็นตัวเลขก็มีเยอะแยะ
ซื้อกับเพศชาย
เออ
อ้าวพี่หน่อยนี่เพิ่งไปนครพนม
ได้เลขมาด้วยนะ
ไหว้พระธาตุพนม
โอ้โหเขาบอกว่า
นะ ตื่นตั้งแต่ตี 4ไปบินไปลงนครพนมไปมุกเสร็จแล้วกลับมาโอ้โหวันเดียวไปกลับเลยแต่พิเศษคือได้เลขมาด้วย
อ่า ได้เลขไปเอาเลขให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ
อยากรู้ก็ต้องไปดูในกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
เดี๋ยวจะ โชว์ที่ไลฟ์เพราะว่าก่อนที่วันที่1เนี่ยเดี๋ยวจะมีโชว์ตัวเลขให้ดูด้วย
ลัคนากัน
ค่ะ
มีโชคจากการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขลังขลังลี้ลับ
อ้าวต้องไปแล้วอยุธยา
นี่ไงหน่อยไปนี้เลยอาจารย์ให้หยิบเลขให้อาจารย์เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยหน่อยหยิบหน่อยหยิบมาให้เรียบร้อยขอมือขอเรียบร้อยเลย
นครพนม เวลาซื้อกับเพศหญิงนี่ไงเป็นผู้หญิงไปหยิบให้อาจารย์
ซื้อกับผู้หญิงด้วยน้องผู้หญิงด้วยนะคะเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้อ้าวต่อไป
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณไม้ครูพญางิ้วดำพุทธคมเข้มขลังนานับประการอาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยมมีอำนาจวาสนาบารมีปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆมีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟป้องกันเหตุร้ายนานาประการป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำกำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตราปลุกเสกด้วยแรงครูกำลังครูตามหลักวิชาโบราณในมหาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาในเกณฑ์จันคุรุสุริยาเสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำจัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง 66 องค์เท่านั้นไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตายปลายชี้เป็นตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครูกำลังครูประสิทธิสมปรารถนามีโชคลาภโภคทรัพย์ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390
ลัคนาตุลนะ ให้จุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานของตัวเอง
ง่ายเลยอันนี้
เราทำงานที่ไหนจุดที่นั่น
อืม
อธิษฐานขอนะแล้วเวลาไปซื้อกับคุณยาย
ก็แก่ๆหน่อยเนาะ
สูงวัยหน่อยสูงวัยหน่อยถ้าหาไม่เจอ
ไม่ต้อง 80 ก็ได้ไม่ไหวก็
หาไม่เจอคุณยายเขาไม่มาขายของแล้วนะ
อืม
สูงวัยหน่อยเพศหญิงนะ
คุณป้า
พิจิกนะพิจิกนะ ให้ ชวนเพื่อนไปทำบุญด้วยกันไปที่ไหนก็ได้ไปทำบุญอย่างเดียวไปเที่ยวด้วยทำบุญด้วยนะเสร็จแล้วมาดูรายการร่วมกันเวลาซื้อนะได้เลขมาใช่ไหม
อืม
ก็แบ่งกัน
อืม
สมมติซื้อ5ใบก็แบ่งมา2ใบแบ่งมา3ใบแบบนี้นะ
พี่หน่อยไปนครพนมหยิบมา20ใบเนี่ยเดี๋ยวต้องมาคัดก่อน
ฮะ โอ้โห
เดี๋ยวมาคัดไง
นี่อิฟไว้เหรอเนี่ยแบ่งอาจารย์มาใบเดียวเอง
20 ใบ คนฝากซื้อเยอะนะคะเพราะเขาบอกว่าเฮ้ยพี่หน่อยไปนครพนมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า
ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ นครพนมนี่มีคนถูกรางวัลที่1เยอะนะ
แล้วก็ตอนนี้นะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่คือแบบ ทุกคนก็รู้ประวัติ
ตรงพญาศรีสัตตนคราชอันนั้นโอ้โหคนรางวัลที่หนึ่งเข้าบ่อยมากเลยนะเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้ว
อ้าวไปซื้อกับเพศชายนะครับพิจิกนะ ต่อไปธนู
ค่ะเดี๋ยวมันลุ้นก่อน อันเนี้ยแบบ
ปิดไว้ก่อน
เขาเรียกว่าอะไร ไปซื้อเรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วมาอัดรายการนะเดี๋ยวจะมาดูซิว่าสิ่งที่พี่หน่อยซื้อเนี่ยจะตรงกับดวงตัวเองไหม
ฟังให้ดีนะและอาจจะมีสะดุ้ง ระวังเลขที่ไม่ชอบ
มี
แล้วมันจะโผล่มาทำให้ตกใจ
คือ
ทำให้รู้สึกเสียดาย
รู้
ฉะนั้นเว็บแรกเลขไหนไม่ชอบซื้ออันนั้น
ไอ้ที่ซื้อนี่เพราะคิดว่าเอาไปเหอะดีกว่าเพราะ
โดนแน่เลย
ไอ้ตัวที่ชอบเนี่ยหยิบมาหลายใบแต่ไอ้ตัวที่ไม่ชอบหยิบมาแต่ว่ารู้สึกไม่ชอบเลยอ่ะมันไม่ออกหรอกแบบเนี้ย
ซื้อกับเพศหญิงซื้อผู้หญิงเปล่า
ซื้อกับผู้หญิงนะคะ
โบะเชะเตรียมตัวรวยต่อไป มังกรนะครับทำบุญกับคนแก่คนเจ็บคนป่วยคนตายทำสังฆทานก็ได้สงอาพาธก็ได้โอนเงินไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้
ค่ะ อืม อืม
และเอาเลขที่ที่เกี่ยวข้องผสมกันแล้วก็ซื้อกับเพศหญิงนะ
ค่ะ
ต่อไปลัคนากุม ชาวกุมเนี่ยนะหาคนที่ถูกบ่อยๆจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนญาติอะไรทุกอย่างคนที่ถูกบ่อย
ค่ะ
อย่างนี้นะให้เขามาดูจับเลขให้
อืม
ซื้อได้ทั้งชายทั้งหญิง
ถ้าเขาไม่จับก็ เดี๋ยวให้อะไรเงี้ยถ้าถูกเดี๋ยวจะช่วยทำบุญเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
ซื้อ ถ้าเขาไม่จับให้ก็ ไม่จับให้ก็ซื้อตามเขา
อืม
<laughs> เอ้ามีน เนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงาน
อืม
ทำงานที่ไหนจุดธูปที่นั่นไปหาเลขธูปมาก็ได้แล้วก็จุดแล้วก็ดูด้วยอธิษฐานจิตขอให้ถูกแล้วจะมาจัดหิ้งพระใหม่มาแปะทองให้มาสร้างอะไรจัดไป
ค่ะ
นะนี่บุญหนุนนำเลยนะเนี่ยมีนเนี่ยนะบุญหนุนนำนะฉะนั้น
อืม เห็นอาจารย์บอกว่าดวงดีมาก
เวลาซื้อกับเพศชาย
ค่ะ
นี่เขาเป็นสุดยอดคนดวงดีด้วยนะ
ดวงดีมากนะฉะนั้นท่านใดที่อยู่ลัคนามีนนะคะเพื่อความชัวร์แล้วก็
มีนนะเตรียมตัวรวย
100% อย่าลืมมาตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังด้วยเพราะว่าเราจะได้ทราบว่าเฮ้ยดวงเราดีมากอะเช็คตอนนี้คือดาวอ่ะมันส่งผลแล้ว
ครึ่งปีหลัง เช็คโชคตัวเองไปด้วยเลย ส่งผล
ฉะนั้นเนี่ยเรามาเช็คอีก 50% 50% นี่คือดวงดีมาก มาเช็คดวงว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้ 100% จริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเราดูนี่คือเป็นแค่ดาวจรที่โคจรอยู่บนท้องฟ้านะคะ
ปี 256 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @opendao หรือโทรมาที่ 086-336-6390